เห็บค่ะ เห็บหมา เห็บถือว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นสัตว์ไม่มีปีกค่ะ อ่า เมื่อตัวโตเต็มวัย จะมีขาทั้งหมดแปดขานะคะ <laughs> เป็นปรสิตสำคัญสำหรับสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เออ เห็บนะ รู้จักเห็บบ่อืม และชอบไปอยู่กับหมาที่สุด เออ เห็บส่วนหัวจะไม่ชัดเจนนะคะ จะใช้ปากฝังเข้าไปในเนื้อผิวของสุนัข แล้วก็ดูดกินเลือด จ้ะ มาเบิ่งกัน มื้อนี้กินเห็บหมา อืม มันสิเป็นแนวใดล่ะ เห็บ ขาหลุด กินขาก่อนให้นึงสิกับขนคิงลูกเอาละเด้อบาทที่นี่ อื้อหือ อืม เห็บ <laughs> อืม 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 เธอมันมีไข่เห็บพร้อม เธอเบิ่ง เลือด มันกินเลือด มันกินเลือดเป็นอาหาร ดูสิ เลือดของสุนัข น่ากลัว เค้กเห็บ <laughs> เค้กเห็บหมา อืม อืม เขาใส่ไข่ให้พร้อม ไข่เห็บน่ะ เขาเหลืองเหลืองน่ะ เหลืองเหลืองนี่ ดำเปาะแปะเปาะแปะ ปานยำบักเห็บ อืม หนวดอยู่ได้ปะเนี่ย เห็บไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่หมาอย่างเดียวหรอกค่ะ อืม งัวควายกับมี่ ของหูคนก็ได้ เป็นเค้กเห็บหมา อืม อืม เลือด เห็ดคือละ ซื้อมาในราคาก้อนละสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อืม ถือว่าเป็นเค้กที่มีรูปร่างที่แปลกนะคะ ความแปลกไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ ถือว่าเป็น อ่า เขาเอิ่นอย่าง อ่า มีแนวคิด อ่า มีแนวคิดที่ดีนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เห็บตัวนี้นะคะ เดินเข้าไปร้านเฉยๆนี่ไม่ได้เดี๋ยว สั่งจองเนี่ย อืม อืม ถึงได้เป็นบักเห็บอันนี้นะคะ ดูใกล้ๆ ทำเหมือนมาก อืม อืม เห็บหมา เห็บ เห็บหมา เห็บ ส่วนข้างใน เค้ก แยม อืม แซ่บเด้ล่ะ อร่อยนะ แต่รูปร่างได้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ บ่กล้ากินไม่ข้อแข็ง อืม ผ่าอยู่ หิวข้าวก็เลยเอามากินก่อนนะ ปกตินะมันจะไหลลืดเป็นแยมออกมาแต่เราแช่เย็นมันก็เลยไม่ไหล แต่อร่อยเลยนะคะ นอกจากขายรูปร่างรูปทรงที่แตกต่าง จากร้านเค้กทั่วไปนะ อ่า สร้างรายได้ได้ ถือว่าเป็นดี ถือว่ายังผู้บังหันละลืม คัก เห็บหมา อืม มื้อนี้กินเห็บเป็นอาหาร อืม อันนี้เป็นครีม อร่อยค่ะ กำลังมีดัง มีกระแสในโซเชียลพอดีอะ ก็เลยเอามาทานให้ดูเลย นี่แหละคือเห็บหมา อ๋อ เข้าไปร้านเขานะสิบ่มีเค้กแบบ เหมือนเค้กทั่วไปที่ขายนะคะ จะมีแต่บักเห็บ ขี้ข้างคากกับแก่ <laughs> จ้ะ อืม จักหน่อยก็สิมีแมงสาบนะคะ เป็น เป็นรูปร่างแบบนั้นนะคะ อ่า เป็นที่มีความคิดที่ดีมาก เห็นบ่ล่ะ เห็บ ไข่บักเห็บกับมี่นี่ อืม ไข่เห็บหมาทั้งนั้นนะนี่ อืม วันนี้ก็ขออนุญาตกินเห็บพอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ